สวัสดีครับ จากเพจเทอร์โบอินเตอร์ระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิว ชุดอินเตอร์อัปเกรดและชุด3ท่อนเข้ากองเดิมไททัน181นะครับมาดูกันนะครับ มาชมกันครับ วันนี้ลูกค้าก็มาใส่เป็นชุดอินเตอร์ครับ เป็น ขนาด 18 12 3 นิ้วครับ คือลูกค้าเขาใส่3ท่อนกองเดิมมาแล้วนะครับ วันนี้เขามาเพิ่มเป็นชุดอินเตอร์อัปเกรดครับ เป็นงานจากทางร้านเราผลิตเองเลยนะครับ ไม่มีติดไม่มีเบียดครับ ไปดูฝั่งนู้นกันครับ นี่ลูกค้าเลือกที่จะเป็นเข้ากองเดิมครับ จะรีวิวกันเลยครับ ดูช่องครับ ไม่มีติดครับ คานหน้ากันชนใส่ได้เหมือนเดิม เราจะมีรีวิวการติดตั้งชุดอินเตอร์ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ สนใจทัก เพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ